จากคลิปที่ผมสั่งเสื้อเกราะผมก็ได้ไปเจออีกอันหนึ่งพี่เป็นหมวกทหารเลยผมก็เลยลองเอาหมวกกันน็อกไปด้วย
อืม
ราคาพอกันเลยเราจะดูว่าอันไหนมันจะกันกระสุนได้ดีกว่ากันดำดุกดีบามบังบูวิง พบกันอีกครั้งครับรายการดม XKT ครับผมดำครับ
พี่ต่อครับ
จากคลิปที่ผมสั่งเสื้อเกราะผมก็ได้ไปเจออีกอันหนึ่งพี่เป็นหมวกทหารเลย
ที่เดิมอีกป่ะ
ที่เดิมเลยครับแอปพลิเคชันผมก็เลยทำการสั่งมาเขียนว่าหมวกเหล็กทหารราคาถูกกว่าหมวกกันน็อกอะ279
โอ้โหแม่ง
บาท มาแล้วครับผม
โอ้โห
ปกติทางเพจพี่ต่อก็จะทำแบบว่าทดสอบปืนความรู้
มันเป็นงานใช่มันเป็นเรื่องเป็นราวที่เราจะต้องทำใช่ครับ
นู่นนี่นั่นนะ แต่พอมา X กับดมปุ๊บ
อ่ะฮะทีนี้เปลี่ยนแนวเลยครับ
มาแล้วครับโอ้โห
โอ้โหใหม่กิฟเลยนะเนี่ย สำหรับใครที่ทันนะก็มาเล่าให้ฟังหน่อยว่าหมวกแบบนี้สมัยที่ใส่ไปสงครามถ้ายังพอมีความจำอยู่บ้างเล่าให้ฟังหน่อยนะว่ามันเป็นยังไง
จากที่พี่ดูพี่ว่าเป็นของแท้ไหมหมวกทหารแท้ไหม
แท้เราเห็นในหนัง Saving เวลามันยิงเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยมันฉลับปิ้วเป้าปิ้วแล้วมันก็จับถูกไหม
อืม
อ่ะฮะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลองดูกันว่ามันไปยิงแล้วมันจะปิ้วเป้าหรือเปล่าเอาแค่กระสุนขนาดเล็กก็พอนะ
อืม ได้ครับเดี๋ยวขอเปรียบเทียบกับหมวกทหารจริงกันได้ไหมครับ
อ่ะฮะ ได้อันนี้ก็จริงแต่ว่ามันคนละยุคกัน
อ๋อยุคใหม่กับยุคเก่า
ใช่ คือพอเป็นหมวกสมัยใหม่เนี่ยมันก็จะมีเนี่ยให้ใส่นู่นใส่นี่ได้พวกนี้มีแว่นมาปิดข้างหน้าก็ใส่ได้หูฟังใส่ตรงนี้ก็ปิดได้นะเอียมัฟพวกนี้ใส่เข้ามาได้หรือแม้กระทั่งไฟฉายบางจังหวะเนี่ยก็มีใส่เข้ามาในรางในช่องนี้ได้มันก็จะออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานมากขึ้น
อืม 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 นุ่มอยู่นะข้างในนุ่มครับ
ใช่
ข้างในนุ่มเดี๋ยวลองอันนี้ดิ
โอ้โห
โอ้โห
ยังนั่นก็ยังกับทหารเวียดนามเลย เวลาเขาใส่เขาจะปลดอันนี้ออกเพราะว่ามันมีอยู่คนนึงอะทำแบบนี้แล้วมันรอดตลอดก็เลยเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นธรรมเนียมเท่าที่ฟังนะ
อืม
ว่าใครที่แม่งใส่สวมส่วนใหญ่ไม่รอดกลับบ้านอะไรประมาณนี้
อ๋อเออใช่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 เพราะที่ผมเห็นในหนังเขาจะไม่ใส่สายแล้วก็แบบเวลาวิ่งก็แบบวิ่งหัวก็หัวโยกอะไรเงี้ย
เท่าที่ฟัง อืม
เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าราคามันใกล้เคียงกับหมวกกันน็อกเลยอ่ะ
อืม
ผมก็เลยลองเอาหมวกกันน็อกไปด้วย
อืม
ราคาพอกันเลย
อืม
เราจะดูว่าอันไหนมันจะกันกระสุนได้ดีกว่ากัน
ไปพร้อมดำเนินการ
ดำดุกดีบามบังบูวิ่ง
ปากซอยน้อง ปากซอยปากซอยอ้าวไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบไอ้หมวกนี้ทำเหมือนเดิมเริ่มจากกระสุนขนาดเล็กก่อน
ครับ ครับ
.22 ที่มีความไวประมาณสัก 1,000 ฟุตต่อวินาทีนะครับขยับขึ้นมาจะเป็น9
ครับ
มม.นะครับแล้วก็ .45 นะฮะ
อืม
ถ้า มันผ่านรอดไปได้เดี๋ยวเราจะมาพิเคราะห์กันอีกทีว่าเราจะลอง 5.56 ใหม่นะครับ
M4
แต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะใช้ 3-4 ขนาดนี้ก่อนนะครับ
นัดที่2ที่ชิว เป็นยังไงครับอาการแต่ผมเห็นแล้วว่า
เป็นสิวเป็นสิว
หมวกกันน็อกไม่เหลือครับต่อให้เป็น.22
อ่ะฮะ นัดแรกเข้านี่
นัดที่สอง
นัดแรกเข้านี่ไหมเนี่ย เข้าไหม
นัดแรกที่นี้ครับ
นัดที่สองครับ
แล้วก็ออก
นัดที่สองก็ยิงเข้าชิวไป
อ๋อมา
ชิวเข้าคอ
อ๋อแล้วชิวมันก็เลยทะลุ
ทะลุทะลุ
เพราะว่าบอกให้ผม
คอโอเคเข้านี้ใช่ไหม
ดูหลังดิอ่ะ
แล้วก็จบ ไม่มีอะไรที
นี่เข้าคอ
่เขา
นี่ไม่ให้นี่
ทนได้เลยนะครับ
โอ้โห ร้องไห้
นะฮะ
แต่ไม่ทะลุออกนะพี่ ไม่ทะลุออกนะ ทั้งหมวกกันน็อกและ หมวกเหล็กนะครับ
อือฮึ
M1 ทะลุหมดเลย
ใช่
.22
270 บาทหายไปแล้วเมื่อกี้นี้ อ่ะฮะอันนี้ก็เข้ามุมนี้นะครับ
ครับ
ออกหลังเลยนะครับ
โอ้
นะฮะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่จะใส่
จบเลย
บางกล้องคงจะได้นะใส่บางกระสุนเนี่ย ไม่มีทรงนะครับ
9 มม.
ครับ เข้า
เข้า แล้วก็เข้าหุ่น
ใช่เพราะว่าระวางงุ้มลงนะมันไม่มีเหล็กอีกฝั่งหนึ่งถ้ามีเหล็กอีกฝั่งหนึ่งก็รับรองเข้าแน่นอนปลายทางตอนนี้เอาแค่
ใช่ครับ
กระสุนต่อไปคือ.45พอเพราะว่า45ความเร็วมันต่ำกว่านี้ถ้าไม่เข้า
ครับ
อย่างอื่นเข้าหมดแล้วเหลือมันตัวเดียวแค่นั้นเอง
ครับ
ก็โดยหลักการเนี่ยมันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการป้องกันตั้งแต่สมัยก่อนนะครับเทคโนโลยีทุกวันมันจะเปลี่ยนขึ้นเรื่อยๆอย่างปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นหมวกของ
อืม อืม
เป็นเคฟลาเป็นอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะตุงๆมันจะดุ้งๆไม่เข้าแน่ๆนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เรามาทำให้เห็นภาพกันว่าเขาจะมีความทนทานขนาดไหนรู22ก็ประมาณนี้นะครับรู9 มม.ก็ประมาณนี้รู45ยิงแบบฉลับโดยหวังให้มันกระเด็นไปก็มาเริ่มเทิม
อืม อืม แล้วเขาทำมาไหมครับหมวกแบบนี้
เทคโนโลยีตอนนั้นพี่คิดว่ามันก็พอที่จะ
อืม
ดีกว่าไม่มีเอางี้จะเอาหัวโล่งๆไปหรือจะเอาแบบเนี้ยก็เลือกเอา
ถ้าความคิดผมนะ
ครับ
อืม
หนึ่งเลยคือสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันไม่มีเสื้อเกราะอะไรกันอยู่แล้ว
อืมอืม
นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันการกระแทก
อืม อ
แล้วก็
ืม
อืม
การแบบกระสุนฉลับมาโดนหัวแทนที่จะแบบเข้า
อืม
ก็เป็นการลดอันตราย
อ
อืมือืม
ม
ที่ผมคิดว่านะอาจจะแบบสะเก็ดระเบิดที่กระเด็นมาจากไหนไกลๆมาโดนหมวกก็ไม่เป็นไรหรือแบบ
อืมอืมอืม อืมอืม
ทำมุมที่มันฉลับจริงๆเนี่ย
อืมอืม
ถ้าไม่มีหมวกก็อาจจะเข้ากระโหลกแต่ถ้าเกิดว่าโดน
อ
อืม
หมวกมันก็จะฉลับออกไปเลยในระยะไกลๆเป็นร้อยเป็นร้อยเมตรอะไรประมาณนั้น
ืม อืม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 
อืม
อื มส่วนหมวกกันน็อกนี่ก็กระสุน 3ขนาดเหมือนเดิม
ก็ ทำขนาดนั้น
อ่า
ก็จะมี.22ก่อนหนึ่งนัด
อืม
แล้วก
อืม็
.22อีกนัดหนึ่งยิงที่ชิล
อืม
ครับ
แล้วก็เป็น9 มม.
เสร็จแล้วก็มาเป็นจุด45
อืม
อันนี้ก็คือข้างหลังนี่มันออกก็ไม่ต้องสงสัยเลย
<chuckles> อืม
ข้างหลัง
เข้าออกเลยสบายๆใช่ไหม
อืม หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะลองยิงปืนสักครั้งในชีวิต และเห็นว่าทักษะการยิงปืนจะมีประโยชน์กับคุณในวันใดวันหนึ่งในอนาคต ผมเองนะครับในวัยเด็กก็อยากจะลองยิงปืน อยากศึกษาเรื่องปืน แต่ไม่มีงบ เพราะว่าถ้าหากจะลองยิงปืนจนครบทุกชนิดด้วยตัวเองเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เงินหลักหมื่น ยังไม่รวมราคาปืนอีกหลักแสนนะครับ ผมจึงร่วมกับพี่ต่อ KHT จัดกิจกรรมให้พี่ๆน้องๆ ได้ลองยิงปืนขั้นพื้นฐาน พร้อมกับสร้างจิตสำนึกที่ดีในเรื่องปืน ฟรีปืน ฟรีกระสุน ฟรีใบประกาศ ในราคาเพียง 2,990 สแกน QR Code หรือรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ
ถัดจากนี้เนี่ยใครมีพระเครื่องรางของขวักขังอะไรที่มันแบบว่าดูแล้ว อยู่ยงคงกระพันแน่ๆอยากจะยิง
พุทธคุณ อะไรอย่างเงี้ย
พุทธคุณโจ๊ะเดะเจ๊เดะอะไร
<laughs>
มาลองได้นะครับ เรามีจัด ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้จบประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เจอกันอีกทีเมื่อแอปส้มต้องการ
โอเค
นะ สำหรับวันนี้มีอะไรฝากไว้ไหม
อ่ะ ก็ ยาหม่องก็ไม่หายครับ
ไปสวัสดีครับ